สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าลำดับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอสังฆบูชา ปฏิปฏิปูชายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ โตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ สาธุมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณีนะสห
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ท่านปลัดเทศบาล อัชราวรรณศิริ ท่านศึกษานิเทศ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกโรงเรียน ท่านแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ตลอดจนถึง
ท่านต่อไปครับนาย ที่จะได้รับทุนชุดที่หนึ่งก็ขอเจริญพรขึ้นรับได้เลย ขึ้น
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมะยังพันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ สาธุขณะนี้หลวงพ่อพระครูวิบังสกุลผ้าป่า ช่วยยกขึ้นไปไอ้ท่านพอหน่อยเลย
อันเดียวก็ได้ไหมกัน
ยกยกขึ้นส่งขึ้นไปนักเรียนก็ได้ลูก นักเรียนขึ้นไปข้างบนเลย เออ ท่านผอได้ รับเงินผ้าป่าของคณะสงฆ์อำเภอบางละมุง ซึ่งผู้ที่รับมอบก็คือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางละมุงพระมหาถาวรฐานวโร เปรียญธรรม ก็ประโยชน์
โอกาส พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ ทุกรูป ขอเจริญพรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน มาบประชัน ผู้มีอุปการะคุณคณะกรรมการสถานศึกษา คุณครู ผู้ปกครอง และหนูๆน้องๆนักเรียนทุกคนทุกท่าน วันนี้คณะสงฆ์ อำเภอบางละมุง ได้ จัดโครงการคณะสงฆ์ บางละมุง ปั่นน้ำใจ สร้างสังคมไทยด้วยศีลธรรม ซึ่งโครงการนี้ เป็นภาระ งานในส่วนของ ฝ่ายศึกษาสงเคราะห์ ของคณะสงฆ์อำเภอบางละมุง ซึ่งเป็น งานหนึ่งในจำนวนหกงานหรือว่าหกฝ่ายของ กิจการคณะสงฆ์ โครงการอย่างนี้เราจะ จัดขึ้น ปีละสามครั้งด้วยกัน นะ เดิมทีจัดปีละสี่ครั้ง เนื่องจากอำเภอบางละมุงก็ มี การปกครองระดับตำบลอยู่แปดตำบลแต่ปัจจุบันนี้เพิ่มเป็นเก้าตำบล ก็ปฏิบัติหน้าที่ พันธกิจที่สำคัญของ พระสังฆาธิการจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่โดยตรง นะแต่ถ้าเราไม่มีโครงการไม่มีการขับเคลื่อนของ คณะสงฆ์ นะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพระสังฆาธิการทุกรูปและท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะการโครงการนี้เป็นไปด้วย ความเรียบร้อย ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจไว้ณที่นี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และความตั้งใจดีของทุกคนทุกท่าน จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย เป็นวิสัยตามส่งให้ทุกคนทุกท่านประสบความสุขความเจริญในชีวิต ในหน้าที่การงาน มีสุขภาพ มีพลามัยที่แข็งแรง มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มเงาพระพุทธศาสนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ ก็เชิญปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ เรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พ ลังรัตนาตยานุภาคโรกภยาเว ราโส กาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิ ริอายุจวันโนจะโภคังบุตเท จยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโสติภ วันตุเต
ตรงนี้แล้ว
ดังๆหนึ่งสองสาม